ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ ที่อ jittipat farm นะครับ พบกับผมนะครับจ่าหลงนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ เหมือนเดิมครับก็ดูไก่นะครับอัปเดตไก่ ให้พี่น้องกันนะครับครับแม่แสนชัยหลอกลวงนะครับ แม่นี้นะครับแม่โจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์น่าจะ เริ่มฟักนะครับ อีกไม่เกิน สองสาม วันน่าจะฟักเป็นตัวนะครับเพราะว่า ยังไม่ออกมากินอาหารได้สองวันแล้ว สองสามวันแล้วนะ กรงนี้นะครับกรงนี้เป็น แม่เพชรไพลินนะครับไข่ได้กี่ใบแล้ว ห้าใบนะครับเพชรไพลินสำหรับท่านที่จองนะครับ นี่ครับแม่เพชรไพลินนะครับ ข้างนอก อันนี้แม่ เหยื่อก้าวหน้า ปลาเกียวไหวน้อยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้แม่เหยื่อก้าวหน้าดำเก้ายอดนะครับ กำลังผัดผัดขนนะครับถ่ายขนนะครับ ข้างนอกก็จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับเจ้ายิบมัน แม่เขียวสไนเปอร์แล้วก็แม่มูเสือดำนะครับข้างนอกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นแม่มหาอำนาจนะครับกำลังผสมนะครับ กำลังผสมอยู่นะครับ อันนี้แม่ เหยียก้าวหน้ามัดแตงเชอรี่ปีใหม่นินจานะครับเข้าฟักแล้วนะครับ แม่นี้แม่ตะวันฉาย ดำเทพลีลานะครับ แม่นี้เข้าฟักแล้วนะครับเข้าฟักแล้ว เดี๋ยวไปดูไข่แม่มูสดำกันนะครับมันได้กี่ใบนะครับ ได้ห้าใบนะครับ ได้ห้าฟองแล้ว นี่ครับ แม่นี้เป็นลูกสาวแดงหล่อนะครับลูกสาวแดงหล่อบวกมหานครสาเบิร์ดนะครับ แดงหล่อมหานครสาเบิร์ด ไข่ได้สิบสามใบแล้วนะครับยังไม่ฟักนะครับยังไม่เข้าฟักนะครับ ไข่เยอะมากครับ แม่นี้เป็นเหยื่อก้าวหน้าหวายน้อย วี พี นะครับ หวายน้อย วี พี เข้าฟักได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วมั้ง ครับที่แม่กำลังฟักกำลังไข่ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับแม่อื่นก็เลี้ยงลูกอยู่นะครับ ให้เขาเลี้ยงลูกอยู่เดี๋ยวไปดู ครับพวกนี้จะเป็นแม่สาวนะครับ ไก่สาวนะครับ ชุดนี้ก็ ลูกไก่ลูกแม่มัดแตง ลูกแม่เยียก้าวหน้ามัดแตงนะครับ นี่ก็ไก่สาวรอส่งนะครับ ตัวนี้ก็ชำไว้นะครับ ลูกแม่มหาอำนาจนะครับ เริ่มเป็นรุ่นๆขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ ตัวนี้ก็ชำไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ นะครับ แม่เยียตีตายนะครับ กับลูกๆของเขานะครับ ก็มีตัวแข็งแรงนะครับ แข็งแรงอยู่สามตัว ตัวหนึ่งเป็นซึมๆนะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ ดูแลยากนะครับ ได้สี่ตัวนะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ ชุดนี้นะครับ โอ้มองไม่ค่อยชัด ชุดนี้เป็นลูกแม่เยียก้าวหน้ามัดแตงเชอรี่ปีใหม่นินจา แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ เยียก้าวหน้าปลาเกียวไว้น้อยครับ แม่ชุดนี้นะครับ เป็นเยียก้าวหน้าปลาเกียวไว้น้อยนะครับ ครับกำลัง เอาลงดินเมื่อคืนนะครับ ย้ายมาลงกรงดินเมื่อคืนนะครับ ที่ผ่านมาใช้ไฟกกนะครับ เริ่มปรับสภาพก่อน จะได้ส่งนะครับ ต้องให้เขาปรับสภาพนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูชุดอื่นกัน ชุดนี้ แม่แสนชัยหลอกลวงนะครับ เป็นลูกแม่แสนชัยหลอกลวง เป็นชุดที่รอส่งนะครับ ชุดที่รอส่ง ฝุ่นแข็งแรงดีครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ ก็ให้อยู่แต่ในกรงนะครับช่วงนี้ ชุดนี้นะครับเป็นชุดฝากเลี้ยงนะครับ ชุดนี้มันพร้อมส่งแล้วนะครับ แต่ลูกค้าฝากฝากให้เลี้ยงต่อจนถึงสามเดือนนะครับ นี่ครับดูน้ำขนนะครับ สวยมากครับ สำหรับลูกค้าไม่มีเวลาก็ฝากเลี้ยงนะครับ คิดตัวละห้าร้อยนะครับ ต่อเดือนนะครับ ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ ถ้าคิดเป็นตัวนะครับ มันจะเหลือตัวเดียวนะครับนี่เหลือตัวเมียตัวนี้นะครับ เหลือตัวเมียตัวนี้สวยครับ สีออกเยียเหมือนพ่อนะครับ ครับแล้วก็จะเหลือตัวเมียชุดนี้นะครับสามตัวนะครับ แม่จะเป็น ตะวันฉายดำเทพลีลาแม่นี้นำเข้าจากเสี่ยโอชัยยันฟาร์มนะครับ เป็นแม่ผู้เกิดเก่งนะครับ แม่นี้ให้ลูกดีนะครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผม